สวัสดีครับ ผมเจอรับจากครับวันนี้อยู่ที่โรงงาน Profender Thailand ครับ อันนี้เป็นโรงงานที่1นะครับของ Profender วันนี้ Profender เรียนเชิญเจิดมาเพื่อที่จะทดสอบนะครับ BYD Denza D9 กับโช้ค Profender FITZ นะครับ ตอนนี้บอกเลยว่า Denza D9 เนี่ยเป็นรถตู้ที่เป็นกระแสมาแรงที่สุดในตอนนี้เลย เดี๋ยวเรามาแอบมุดดูใต้ซุ้มกันนิดนึงนะครับ เจ้าตัว FITZ นะครับ
Okay.
ซึ่งเจ้าตัวนี้มันสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 16 ระดับนะครับ นี่โอ้โห สมรภูมิผ่านมาอย่างโชคโชนแน่นอนนะครับแต่ตัวโชว์นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่ามันจะนุ่มนะครับ เนียนจริงไหมในเรื่องของการเก็บรอยต่อการรับน้ำหนักทำได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ มาเราไปทดสอบกันครับ นี่เราตามรถก่อนเลยนะ
ปาก
นี่เรามาดูหน้าจอเขากันนะครับ เนี่ยล้ำไมเทค
ตัวหน่อย
จอใหญ่เบลอ ต้องขอบอกก่อนว่ารถเดิมๆโรงงานยังไม่เคยขับนะครับ นี้เรามา test กับ รถ BYD Denza D9 กับโช้ค Profender FITZ กันเลยนะ โหนุ่มจังเลย
โอ้โหมุกนี้สุดยอด เล่นแต่ป.3
<laughs> นี่ต้องถามพี่ชัยดีกว่าครับว่าตัวโช้คสเปคสำหรับ Denza D9 คันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เป็นโช้คที่ต้องบอกก่อนว่า รถเดนซ่าเนี่ยเป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราทำให้มันดีกว่าเดิมให้ได้ใช้ความเร็วได้สูงกว่าเดิมและนั่งสบาย ในความเร็วสูงๆได้ดีกว่าเดิมในรอบต่ำเช่นกันครับก็ทำให้มันนุ่มนวลนะครับลดแรงตึ้งตั้งนะเข้ามาในตัวรถเนาะเธอสังเกตได้ที่ตอนนี้เราวิ่งความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ50
Okay.
40-50เนาะ
ประมาณ 40 กิโลเมตรครับ
40 กิโล 40-50 กิโลเนี่ย ความเร็วต่ำเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเราผ่านคอนกรีตมันจะมีแรงสะเทือนขึ้นมาในตัวรถเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่า Profender เนี่ย ตั้งใจทำเลยให้รถคันนี้ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็ เป็นที่เท่าไหร่ความหวังของบ้านแล้วกันนะครับทั้ง คนขับเองนะครับคุณแม่เองนะครับหรือคุณลูกที่นั่งแล้วรู้สึกว่านั่งดีไม่เวียนหัวแล้วก็ เหมาะสมกับการเดินทางแล้วก็ใช้งานได้ทุกวันนะครับ
จากที่ลองเข้าโค้งผมว่า ด้วยตัวรถมันไม่โยนนะพี่ เพราะว่าปกติรถตู้อะ อย่างผมเคยนั่งรถตู้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้ว แต่ถ้าแบบเดิมๆมันจะแบบโยกไปโยกมา
ใช่
โค้งซ้ายโค้งขวา
ถูกต้องครับ
พี่ชัยครับทำไมตัว Denza D9 ทาง Profender ถึงเลือกเป็นชุด FITZ หน้าหลังเลยทำไมถึงไม่เป็นหน้า FITZ หลัง Queen หรือหน้า FITZ หลัง Piggyback เหมือนพวก Majesty หรือ Hyundai ครับ
มันอยู่ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับมันอยู่ที่การวิจัยของเราเนาะวิจัยมาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็น FITZ เนี่ยเหมาะกับรถรุ่นนี้นะครับ และเพียงพอต่อการใช้งานนะครับก็เลย วิจัยการทำตัวนี้ออกมานะครับซึ่งเป็น FITZ ของ Profender นี่แหละครับ อ่าฮะ
ก็คือเรียกได้ว่ามีการ develop ลองใส่ทุกตัวแต่คือ FITZ เนี่ย
ถูกต้อง
ตอบโจทย์ที่สุดนุ่มนวลขับดีที่สุด
ใช่ด้วยพื้นที่นะครับ แล้วก็โครงสร้างรถเนาะ
ครับ
Fit Z ตอบโจทย์ ในการทำมากที่สุด ครับผม
ถ้าสำหรับลูกค้านะครับ ใครที่ มองหาโช้คดีๆสักชุดหนึ่งสำหรับ BYD Denza D9 ครับ ที่มันจะช่วยลดอาการโคลงนะครับ แต่ ยังคงความนุ่มนวลไว้อยู่นะครับ Profender เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่มันจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าจากที่ผมลองขับอยู่นะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าเนี่ยมันจะเจอหลุม เนี่ย คอสะพานคอเนินอะไรเงี้ย เก็บรอยต่อได้ดีนะครับ แล้วมันไม่กระแทก โดยส่วนใหญ่อะครับ รถตู้เนี่ยมันจะมีอาการที่เรียกว่า jerk jerk ก็คืออาการท้ายเด้งหรือท้ายมันดีดนั่นเองครับ ในเนี้ยจากที่ผมลองแล้ว ข้างหลังเนี่ยไม่มีรู้สึกว่าดีดเลย เพราะว่าผมจะเป็นคนที่ชอบขับรถแบบข้างหลังจะค่อนข้างนุ่มนวลนุ่มนวลไม่อยากให้หลังกระแทกสู่กระดูกสันหลังเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนครับ เนี่ยครับอันนี้เรามาลองถนนเมนหลักแล้ว ไม่ว่าจะคอนกรีตลาดยางมีครบนะครับ ก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ BYD นะ แต่ด้วยรถราคาเนี่ยเทียบเท่ากับรถราคา 4 ล้านกว่าบาทได้เลยแน่นอนบอกเลยว่าในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ย นุ่มจริงนะครับ เนี่ย บุ๊บบุ๊บ คือเรารู้สึกว่าเราผ่านรอยต่อ แต่มันไม่กระแทกเข้ามาถึงตัวคนนั่งและคนขับเลยนะครับดูได้จาก
นั่งหลับเลยเมื่อกี้
พี่ชัยแล้ว หลับไปหนึ่งตื่นแล้วครับนุ่มจริงฮะ
นุ่มจริงอะ นุ่มจนแบบ ทำให้ผมหลับได้นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ
ต้องขอบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถดีขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยโช้ค Profender FITZ ชุดนี้ครับ กับรถ Denza D9 ทำให้พี่ชัยหลับได้นะครับ เนี่ย หลับจริงจังด้วยอะ
จริงจังเลยครับเรื่องเมื่อกี้
เนี่ยการเก็บรอยต่อ อันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่เราดูข้างหน้าครับ ถนนคอนกรีตเลยนะครับ ขับนิ่งๆเนียนๆนุ่มๆนะครับ ตอนนี้ ผู้ดูแลเราเขาก็น่าจะหลับไปแล้วฮะ เราก็โซโล่กันอย่างเดียวเลยครับ เล่นเองชงเอง เนี่ยเส้นรอยปะรอยต่อเส้นชะลอความเร็ว เนียนกริบขอสะพาน เนียนนุ่มซับแรงได้ดีครับ โดยปกติคอสะพานเนี่ยถ้าเป็นรถตู้ตระกูลรถตู้นะเวลามันขึ้นนะไม่เท่าไหร่แต่ไอตอนบั๊มลงเนี่ยมันจะกระเด้งเขาเรียกการเจิก มันเด้งกลับอันนี้แบบซับแรงดูดปุ๊บ ดูดดึบเขาเรียกดูดดึบ
ทางลัดนี่ก็ได้ที่เขียนว่าทางลัดนครปฐมอ่ะอันนี้แหละ
เนี่ย ฮะ
นี่แหละนี่แหละโรงแรมเนี่ย
โอ้โหบอกกระชั้นชิดจัด
เนี่ยเป็นไงโอเคไหมฮะ
ต้องถามคนนั่งหลังครับ
ไม่โค้งเลยเนี่ย
เลี้ยวโค้งกระชั้นชิดเป็นไงครับ
เป็นไงครับ
ครับ
จะหลับอีกคนแล้ว
โอ้โห ไม่โค้งเลยไม่มีอาการโค้งเลยท้ายไม่เด้ง
มัน นุ่มนวลอ่ะมันเหมาะกับการใช้งานถ้าคุณมองหา โช้คสักชุดถ้าคุณอยากจะเป็นซูเปอร์ VIP ผมก็แนะนำนะครับว่า ชุดเนี้ยเซ็ตเนี้ยของ Profender ไม่ได้อวยนะแต่มันดีจริง นะครับถ้าคุณมีรถระดับนี้แล้วขอให้เลือก Profender เถอะ นะครับคุณจะจัดทรงแบบไหนก็ได้นะครับเป็น standard ก็ได้หรือโหลดได้ถึงนิ้วครึ่งตามสไตล์ของพี่ๆเองเลยนะครับว่าจะจัดทรงแบบไหน feeling แบบนี้กับโช้คชุดนี้เอาอยู่ทุกสถานการณ์ครับก็ แนะนำได้เท่านี้จริงๆนะครับอยากให้ลองดูอยากได้สัมผัส นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ Profender Fit Series กับ Denza D9 นะครับดีจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะมันดีจริงๆนะครับโอเคครับอยากให้ลอง
ราคาเป็นไงครับพี่ชัยสำหรับ FITZ
45,000 ครับผม
ชุดนี้ 45,000 บาท
ใช่ครับ
ได้ทั้งโช้คสปริงครบชุด
ครบเซตเลยไปใส่นุ่มนวลแบบนี้เลยนะครับ คุณจะปรับทัศนคติ ของตัวเองหรือ mindset ตัวเองที่ว่าโช้คโหลดมันจะนุ่มไม่ได้อันนี้อยากให้ลองครับว่าโช้คโหลดเป็น standard และโหลดได้เนี่ยตามทรงของพี่เลยเนี่ย มันโหลดได้ตามใจต้องการแล้วมันความนุ่มไม่ได้หายไป
พี่ชัยบอกว่าให้ลอง ใช้ความเร็วนิดนึงนะฮะ เราก็จัดไป ในเรื่องของคอสะพานนะครับ เนี่ยจำแน่นอน รถปกติจำแน่นอนไป เอาเหรอ อันนี้จำแล้วใช่ไหม นุ่มจัดนุ่มจัด ใช้ความเร็วนะครับ
คุณอย่าลืมว่านี่คุณกำลังขับรถ สไตล์แวนแบบนี้นะครับ คุณโยกรถเหมือนรถเก๋งเลยนะ
ใครที่เป็น กังวลว่าเอ้ย ขับช้ามันก็ต้องนุ่มสิครับ
เนี่ยฝาท่อด้วยเนี่ย
เนี่ยฝาท่อด้วยเป็นไงผมรูดให้เลยทดสอบให้เลยนะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะฮะ ในเรื่องของการใช้ความเร็วนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าขับช้า ก็นุ่มสิครับ นี่ใช้ความเร็วให้ดูนะฮะ เกิน100แน่นอนนะครับเมื่อกี้ผมบอกก่อนแต่ไม่บอกว่า100เท่าไหร่นะ <laughs> แต่รูดฝาท่อนิ่งเนียนเก็บดีนะครับไม่สะเทือน ถึง คนขับคนนั่งนะครับบอกเลยว่าโช้คดีๆสักชุดหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวคอสะพานนี้ต้องจำนะฮะ ปึ๊บ อันนี้คือจำแล้วนะ จำแล้วใช่ไหม
ส่งไปส่งไป ส่งไป
ปึ๊บ เอ้ย
มีตัวเดียว
เพิ่งตื่นนุ่มจัด <laughs> มาครับอันนี้ก็ไปลองมาแล้วครับกับรถ BYD Denza D9 ครับโหตาปือเลยว่ะ <laughs> อ่ะนี่บอกเลยว่าเจ้าตัว Profender Fit Z ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่านุ่มนวลชวนฝันแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมไปลองในเรื่องของความเร็วนะครับ รอยต่อฝาท่อคอสะพานนะครับ ไอคอสะพานเนี่ยที่เราลองกันเนี่ยบอกเลยว่ารถคันอื่นๆรถโช้คเดิมคันอื่นนะมันจ้ำเราจะเห็นใน footage ได้เลยว่ามันจ้ำบึ้มบ้ามเลย แต่ตัวเนี้ยพอกระโดดไปปุ๊บ ดูดดวบวูบวูบโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนุ่มเลยครับกับเจ้า Profender Fit Z ชุดนี้ครับสำหรับ Denza D9 ตัวนี้ครับก็ใครนะครับที่สนใจนะครับ เจ้า Profender Fit Z ชุดนี้สำหรับ BYD Denza D9 ราคาเพียงแค่ 45,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยโอ้โหไม่แพงเลยไม่ข้าม 50,000 นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้ครับ ทักมาได้ที่เพจ AutoQuick ครับ หรือโทรหาเจอได้ที่ 095380898 ครับ หรือโทรหาคุณอามครับที่ 009855909 ครับ บอกเลยว่านุ่มนวลชวนฝัน รับประกัน 100% เลยครับสำหรับเจ้า Profender Fit Z ชุดนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเจอนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นใดรถตู้รุ่นใดนะครับรถไฟฟ้ารุ่นใดชุดโช้คตัวไหนโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ